สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอื้องจะพามาชมการเตรียมแม่พันธุ์ขึ้นเตียงคลอดนะคะ ของที่ฟาร์มว่าเอื้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะมีแม่พันธุ์เข้ามานอนรอคลอดทั้งหมด 40 ตัวนะคะ เอื้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเอื้องจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปแล้วไปไป ไป เนี่ย ไป เร็ว เข้าไป เร็ว เนี่ย เข้าไปเร็ว เข้าไป เร็ว เมื่อเราแขวนการ์ดหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต่อไปก็จะไปเปิดอาหารนะคะ เปิดแล้วก็ปรับปริมาณอาหารให้หมูแม่พันธุ์ที่เข้ามาใหม่นะคะ ค่ะเมื่อเราปรับปริมาณอาหารให้หมูแม่พันธุ์ที่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการอาบน้ำนะคะ เราก็จะอาบน้ำล้างทำความสะอาดกำจัดพวกเห็บหมัดนะคะ พวกโรคผิวหนังโรคเรื้อนต่างๆ ล้างให้สะอาดก่อนที่เขาจะคลอดลูกนะคะ เดี๋ยวก็จะฉีดให้เสร็จนะคะเดี๋ยวพอฉีดเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าจะสะอาดแค่ไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือหมูแม่พันธุ์ที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็นอนรอคลอดในสภาพที่สะอาดนะคะ คอกต้องสะอาดหมูแม่พันธุ์ต้องสะอาดแบบนี้นะคะ อาบน้ำให้สะอาดเพื่อที่จะนอนรอคลอดนะคะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเอื้องปรับปริมาณอาหารไหมคะนี่คือเอื้องปรับแล้ว ในถังนี้ก็จะมีลำเข้ามาแล้วค่ะนี่คือลำที่เอื้องจะปรับให้แม่พันธุ์มา ที่มานอนรอคลอดเนี่ยก็คือเอื้องปรับไม่เท่ากันนะคะเอื้องจะดูจากขนาดตัวด้วย ต้องดูจากขนาดตัวแม่พันธุ์แล้วก็ว่าดูที่วันคลอดด้วยนะคะว่าเขาคลอดวันที่เท่าไหร่ หมูที่เข้ามานอนรอคลอดบางครั้งเขาไม่ได้มาพร้อมกันบางตัวก็คือมานอนรอก่อน10วัน14วันหรือ7วันก็คือเอื้องจะจัดมาล็อตหนึ่ง40ตัวระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันก็คือเขาก็จะมาพร้อมกันนะคะทีนี้เวลามาปรับอาหารแต่ละตัวมันจะปรับไม่เท่ากันคือตรงนี้เอื้องก็จะไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าต้องปรับเท่าไหร่นะคะเพราะว่า สมมติว่าถ้ามาก่อนคลอดสัก10วันอย่างเงี้ยเอื้องก็จะให้กินต่อวันคือวันหนึ่ง4กิโลเช้า2กิโลเย็น2กิโลนะคะแต่ทีนี้เอื้องจะดูที่หุ่นด้วย ถ้าตัวไหนเขาอ้วนมากเอื้องอาจจะไม่ให้กินตามนั้นนะคะก็คือเอื้องก็จะลดปริมาณอาหารลงด้วย คือตัวนี้มันไม่สามารถกำหนดตายตัวแบบเป๊ะๆมาเลยนะคะคือเราต้องดูจากสภาพของแม่พันธุ์เราด้วยดูว่าเขาเจ็บขาไหมเขาอ้วนไหมเขาผอมไหมต้องดูตรงนั้นด้วยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเราเอามานอนรอคลอดตอนแรกเราก็ตั้งปริมาณอาหารให้มันเยอะๆพอเขาใกล้คลอดเราก็ลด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 ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนถึงก่อนคลอดช่วงก่อนคลอดประมาณ 2-3 วันเนื่องจะให้กินที่วันละ2.5 กิโลนะคะก็คือเช้าก็ให้กินกิโลกว่าๆเย็นกิโลกว่าๆสรุปก็คือต่อวันให้กิน2รอบก็จะตกที่2กิโลกว่านะคะต่อวัน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากไปชมมาแล้วนะคะการเตรียมแม่พันธุ์ขึ้นเตียงคลอดก็จะทำแบบนี้นะคะที่ฟาร์มของเอื้องก็ทำแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะทุกวันจันทร์จะมีแม่พันธุ์เข้ามานอนรอคลอดทั้งหมด40ตัวนะคะพอมาถึงก็จะอาบน้ำให้แบบนี้ปรับปริมาณอาหารให้สำหรับแม่พันธุ์แต่ละตัวปรับไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าระยะเวลาที่มานอนรอก็ของแต่ละตัวจะไม่เท่ากันบางตัวก็7วันบางตัว10วันบางตัว14วันนะคะก็ระยะเวลาใกล้เคียงกันเอื้องก็จะเอามาพร้อมกันจัดปริมาณให้ได้40ตัวนะคะคือต่อห้องห้องหนึ่งก็ใส่ได้ทั้งหมด40ตัวนะคะพอมาถึงก็จะทำแบบนี้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้เอื้องก็ไม่ได้มีอะไรมาสอนหรือมาแนะนำก็คือแค่พามาชมนะคะมาชมการทำงานของเอื้องแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆอยากชมอะไรก็แนะนำมาได้เหมือนเดิมนะคะถ้าเอื้องมีเวลาก็จะพยายามทำคลิปลงให้นะคะแต่เวลาไม่ค่อยมีเอื้องก็ไม่ค่อยได้อัพโหลดคลิปเท่าไหร่เดือนหนึ่งก็ประมาณแค่1หรือ2คลิปแค่นั้นเองนะคะก็อย่าเพิ่งโกรธกันมีอะไรก็แนะนำทักทายคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ